รถตู้เกียร์ออโต้สเปคโรงงานเข้ามาแล้วค่ะ คันนี้เป็น TOYOTA COMMUTER 3.0 ปี 2016 ค่ะ เลขไมล์เพียงแค่ 140,000 กับอีก 6,000 โลเท่านั้น สเปคเดิมโรงงานสีบรอนซ์เงินนะคะ คันนี้เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานข้อดีสามารถรู้แหล่งที่มาที่ไปได้นะ แล้วรถก็เข้าศูนย์เช็คระยะเข้าศูนย์ตรง 100% ค่ะ คันนี้นะคะเป็น TOYOTA COMMUTER 3.0 เป็นเบาะผ้า 4 แถวค่ะ ใครที่อยากได้เกียร์ออโต้เอาไปตกแต่ง VIP สเปคเดิมโรงงานไปตกแต่ง VIP เข้ามาแล้วห้ามพลาดเลย การันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำค่ะ คุณลูกค้าขานี่ให้ดูนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้จริงๆ เลขไมล์นะคะ เพียงแค่ 100,000 กับอีก 46,000 โลเท่านั้น อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดตามได้ในคลิปเต็มค่ะ
น้ำหนึ่งรถตู้มือสองมาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์รถตู้มือ 2 คัดเกรด ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถตู้สวยๆที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ และคลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งจะพาทุกท่านมาพบกับรถตู้เกียร์ออโต้มาแล้วนะคะนานๆจะเข้ามาทีนะคะ ลูกค้าค่ะคันนี้เป็นรถเข้ามาใหม่รอการปรับสภาพ ยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นน้ำหนึ่งรีบนำมารีวิวให้ FC ให้ลูกค้าของน้ำหนึ่งในช่องน้ำหนึ่งได้ดูกันก่อนใครเลยนะคะอย่าเพิ่งตกใจไปนะ เพราะว่าคันนี้ย้ำก่อนยังไม่ได้ปรับสภาพเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงาน เป็น TOYOTA COMMUTER 3.0 ค่ะ ปี 2016 เลขไมล์เพียงแค่ 146,000 โลเท่านั้น เดี๋ยวจะพาไปรับชมรอบๆคันเลยนะคะ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาคันนี้การันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้นค่ะ การันตีสภาพเดิม หากนำรถออกไปเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องนำหลักฐานมาได้เลย เรายินดีซื้อคืนค่ะ มาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนนะคะ ไฟด้านหน้านะคะ ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์คุณลูกค้าค่ะ เรายังไม่ได้ปรับสภาพเดี๋ยวเราจะต้องมีการขัดกรอบไฟนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า คันนี้นะคะ ได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมค่ะ นี่นะคะ เขาเรียกว่าเป็นโฉมรถตู้โฉมหน้ากังดั้มนะคะคันนี้กระจกมองข้างค่ะนะคะ สีดำนะคันนี้ได้กระจกมองข้างสีดำเดี๋ยวพามาดูด้านหน้ากันก่อนเลยดีกว่า นี่ให้ดูร่องรอยเล็กๆน้อยๆนี่นะคะ เรายังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ เอามาปุ๊บน้ำหนึ่งนำมารีวิวก่อนใครเลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าของน้ำหนึ่งนะคะ ถามหากันเยอะมากกับรถตู้เกียร์ออโต้นะคะ ให้ดูพวงมาลัยกันก่อนเนี่ยค่ะ พวงมาลัย ไม่มีช้ำนะคะ นี่ พวก คลัตช์นะคะพวกเบรกนะคะพวกคลัตช์เร่งนะคะ เหยียบไม่มีคลัตช์เสียนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะพวกเบรกนะคะพวกคันเร่งต่างๆนะคะตรงนี้นะไม่ช้ำนี่ให้ดูเป็นเกียร์ออโต้ค่ะคุณลูกค้าขานะคะได้เป็นเกียร์ออโต้เข้ามาสนใจยังไงก็สามารถยกหูโทรหาสอบถามได้เลยที่ 096 198 4963 หรือว่า 0954864565 กระจกด้านข้างก็ได้เป็นกระจกเดิมๆนะคะปี 2016 ค่ะคันนี้นะคะ 719,000 ผ่อนเริ่มต้นเพียง 14,000 13,000 14,000 เท่านั้นเองนะคะ เครดิตดีมันก็ยังจัดยอดได้เต็มอยู่ อ่ะ มา เมื่อกี้อะไรล่วง นี่นะคะ <laughs> มาดูเดี๋ยวเราปรับสภาพให้ค่ะคุณลูกค้าค่ะคันนี้นะคะให้ดูนะคะนี่ค่ะ อ่ะด้านหน้านะคะตัวน็อตนะคะได้น็อตเดิมๆนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้เก็บงานนะเมื่อกี้เปิดมา กิฟล่วงนะคะ อ่ะมาดูกันต่อค่ะ นี่นะคะน็อตต่างๆนะคะนี่ให้ดู พวกน็อตนี่นะคะ ด้านข้างค่ะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแน่นอนค่ะการันตีสภาพเดิมไฟด้านหน้านะคะเป็นไฟเดิมจากโรงงานค่ะเนี่ยค่ะไทโคยิโตะอันนี้จากโรงงานผลิต ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้นนะคะอย่าเพิ่งตกใจไปนะที่เห็นมันเขลอะอย่างนี้นะคะอันนี้ด้านหน้าก็คือเป็นโตโยต้านะคะอินเตอร์คูลเลอร์นะคะมีตาโตโยต้าของเดิมค่ะนะคะ นี่ค่ะมกนะคะอยู่ครบชัดเจน นี่ เกียร์ออโต้เข้ามาแล้วค่ะคุณลูกค้าค่ะมาดูไฟหน้าด้านนี้กันบ้างนี่ไทโคอิโตะก็เดิมแท้จากโรงงานค่ะนะคะอันนี้ก็คือด้านหน้าเลยนะคะน้ำมันเบรกนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นที่ปัดน้ำฝนเนาะ อันนี้น้ำหล่อเย็นนะคะหม้อน้ำ นี่ค่ะอินเตอร์คูลเลอร์เป็นตาโตโยต้าอันนี้ก็คือด้านหน้าการันตีสภาพเดิมค่ะไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ แล้วก็มาดูด้านข้างค่ะสันเหลี่ยมคมด้านข้างอันนี้นะคะเพิ่งรับเข้ามานะ แค่ล้างทำความสะอาดภายนอกเท่านั้นภายในยังไม่ได้เก็บงานซุ้มล้อยังไม่ได้เก็บงานนะคะคันนี้นะคะสันไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนี่เห็นไหมด้านข้างนะคะมาดูในส่วนของ ล้อกันบ้าง เรายังไม่ได้ชงรถนะคะนะชงรถหมายถึงอะไรนะคะรถที่เข้ามาเราก็จะมีการล้างถอดล้อขัดทุกสิ่งทุกอย่างนะล้างล้อขัดทั้งหมดเลยนะคะยางนี้ต้องมีการเปลี่ยนแล้วแหละนะคะยางน่าจะเนี่ยมีอันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนยางให้นะคะแม็กขอบ15เป็นล้อกระทะพร้อมฝาครอบนะคะอันนี้ ได้ยางปี21แต่ว่ามีแตกลายงานและอันนี้เดี๋ยวอาจจะมีการเปลี่ยนยางให้นะคะคันนี้แล้วก็ด้านข้างจะมีรอยเล็กน้อยนะคะมาดูตัวน็อตต่างๆกันบ้างค่ะ น็อตเดิมนะคะไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไขการันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแผงประตูนะคะได้เป็นสีดำค่ะนี่ นี่นะคะรอยเมคอัพเดิมๆด้านหน้าด้านในสวยมากๆค่ะนะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะเป็นเกียร์ออโต้เห็นไหมนี่มีเซลล์ท่านอื่นมาเล็งมองแล้วนะคะเซลล์ท่านอื่นมาเล็งมองแล้ว ลูกค้าค่ะคันนี้เป็นเบาะผ้าสี่แถวค่ะมีคนต้องการเกียร์ออโต้เยอะมากๆนะคะนะสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงก็สามารถยกหูโทรหาได้อันนี้เป็นรถที่ยังไม่ได้ปรับสภาพอย่าเพิ่งตกใจไปนะคะอันนี้ก็เป็นพื้นเดิมๆนะคะเป็นพื้นเดิมๆเลย นี่ค่ะ มาดูบน หลังคานะคะ การันตีสภาพเดิมเลยนะคะไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำรอยเมคอัพต่างๆนะคะนี่ให้ดู เดี๋ยวล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วถ้ายังไม่ติดจองนะน้ำหนึ่งจะนำมารีวิวนะคะให้ลูกค้าได้รับชมกันอีกนะให้ลูกค้าของน้ำหนึ่งได้รับชมกันถ้ายังไม่ได้ติดจองถ้ายังไม่ได้ติดจองนะเนี่ยค่ะมาดูล้อด้านหลัง นี่นะสนใจรายละเอียด 0961984963 หรือว่า 0954864565 เข้ามาทดลองขับได้ดูแม็กนะคะอันนี้เราต้องเก็บงานให้น้ำหนึ่งรีบนะคะรีบนำมารีวิวก่อนใครเลยนะคะคันนี้ถ้า ลูกค้าอยากดูรถที่ชงเก็บความสะอาดเรียบร้อยแล้วคลิปนี้อย่าเพิ่งดูเลยนะคะเพราะว่ารถมันยังไม่เรียบร้อยแต่ว่าน้ำหนึ่งรีบนำมารีวิวให้คุณลูกค้าได้รับชมกันก่อน รถตู้ commuter ค่ะ 3.0 นี่ด้านหลัง อันนี้เป็นเบาะเดิมนะคะเป็นเบาะเดิมๆนะก็จะมีตรงนี้ แล้วก็ด้านหลังเบาะด้านหลังสามารถพับได้ อ่ะมาปีนดูสักนิดหนึ่งนี่ค่ะคือด้านหลัง เป็นเบาะผ้าสี่แถวค่ะถ้าใครอยากได้รถเดิมๆนะคะเอาไปทำ VIP น้ำหนึ่งแนะนำเลยนะแนะนำเลย เอาไปตกแต่งทำข้างในใหม่นะคะ เนี่ยค่ะจะได้เป็นรถที่สเปคเดิมๆจากโรงงานผลิตไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่า VIP บางคันอาจจะแบบก็ไม่อยากพูดอะเนาะบางทีเขาก็ช้ำมาแล้วแหละอะนะคะแต่ว่าถามว่าเราเคยรับมาไหมเรารับมาค่ะแต่ว่าบางทีปัญหาจุกจิกมันอาจจะเยอะนะเราก็เลยเอาเป็นสเปคเดิมจากโรงงานมาดีกว่านะคะเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานนะคะเป็นรถเดิมๆส่วนใหญ่นะคะที่น้ำหนึ่งรีวิวจะเห็นได้เลยนะคะใครติดตาม จะนานๆทีคือนานมากๆอ่ะถึงจะมี VIP โผล่เข้ามาสักคันนะคะ นี่ก็คือรอยเมคอาร์ต เดิมๆค่ะการันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงก็ยกหูโทรหาได้นะคะไทยโคยิโตะเดิมแท้จากโรงงานค่ะไฟท้ายเดิมนี่นะคะไฟท้ายเดิมมาดูฝั่งนี้สักนิดหนึ่ง นี่ค่ะ ไฟท้ายเดิมๆอ่ะก้มต่ำดูสักนิดหนึ่ง เนี่ยค่ะ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงเราจะใส่ให้ครบๆนะคะเราจะใส่ให้ครบๆเมื่อกี้ลืมพาดูห้องเครื่องใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวมาเปิดดูห้องเครื่องกันดีกว่า เปิดดูห้องเครื่อง มาดูห้องเครื่องกันค่ะ ต้องใช้แรงนิดนึง หมดแรงแล้วนี่นะคะคือห้องเครื่องน้ำหนึ่งยังไม่อยากเปิดห้องเครื่องให้ดูเลยนะคะเพราะว่ามันยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยให้ดูคร่าวๆไปก่อนถ้าคันนี้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงคันนี้ยังไม่ได้ชงค่ะแต่ก่อนปล่อยเราจะเช็คในเรื่องของน้ำมันเครื่องนะคะแล้วก็ดูแลให้นี่ปี2016ค่ะนี่ปี2016นะคะ การันตีสภาพเดิมค่ะนะคะอันนี้อย่าตกใจไปนะเป็นรถที่เข้ามาใหม่เลยเรายังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะ ที่อื่นเขาจะเอารถที่ล้างทำความสะอาดแล้วมาให้ลูกค้าได้ดูเนาะอันนี้คือรถที่เข้ามาใหม่รอการปรับสภาพนะคะก็เอามาให้ลูกค้าได้ดูก่อนใครเลย มาดูด้านข้างฝั่งนี้กันบ้าง 0961984963 ค่ะโทรเข้ามาได้เลยนะคะ มาดูด้านข้างสินี่รอยเมคอาร์ต นี่นะคะคือรอยเมคอาร์ตนี่ค่ะ เนี่ยรอยเมคอาร์ตนะคะนี่ถ้ามองข้างๆจะเห็น ฝั่งด้านข้างนี่เห็นไหมไม่ได้โดนมานะคะ มาดูตรงนี้กันบ้างนี่ค่ะ นี่เห็นไหม นี่ค่ะ นี่นะคะรอยเมคอาร์ต ก็จะมีเป็นบางมุมนะคะตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพให้ อันนี้เป็นรถยังไม่ได้ปรับสภาพเนี่ยค่ะจะเห็นในรอยเมคอาร์ตนะคะตรงนี้ นี่ค่ะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้น นี่นะคะเดี๋ยวให้ดูในส่วนของเลขไมล์นะคะนี่เลขไมล์ 146,197 โลค่ะคุณลูกค้าค่ะการันตีสภาพเดิมนะคะไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ นี่ค่ะ คอนโซลด้านหน้านะคะแล้วก็ด้านบนหลังคานี่นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะเป็นเกียร์ออโต้ ถุงลมนิรภัย2ใบนะคะ ถุงลมนิรภัย2ใบการันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำค่ะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้า เนี่ยค่ะ นะคะ เมื่อกี้พาดูห้องเครื่องแล้วเนาะนะยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้นสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยกหูโทรหาน้ำหนึ่งได้เลยนะคะที่ 096-198-4963 หรือ 0954864565 กับ TOYOTA COMMUTER 3.0 ปี 2016 เกียร์ออโต้นะคะย้ำเกียร์ออโต้เลขไมล์ 146,000 โลคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,000 ผ่อนเริ่มต้นเพียง 10,000 กับอีก 4,000 นะคะผ่อนเริ่มต้นเพียง 14,000 นะคะผ่อนเริ่มต้นเพียง 14,000 เท่านั้น สับสนเลขไมล์กับราคาและตื่นเต้นเกียร์ออโต้นานๆเข้ามาทีนะคะเอาใหม่คันนี้เป็น TOYOTA COMMUTER 3.0 ค่ะนะคะราคา 619,000 ผ่อนเริ่มต้นเพียง 14,000 เท่านั้นค่ะ เลขไมล์146,000 โลนะคะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยังไง ยกหูโทรหาสอบถามได้เลย เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนนะคะ จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ